อ่ะพร้อม ทันอยู่ไหมโปรอ่ะเอ้ายังไม่ได้เก็บตรงนี้ไปเลยไปเลย
ทันทันพี่ ทันทัน
กว่าจะได้เก็บอีกกี่นาที
1-2 นาทีประมาณ1 นาทีครึ่ง <coughs>
เมื่อคืนนะบีช่วยแก้อันนี้ให้แล้วนะชุดอะชุดที่พี่มองเห็นชุดเพื่อนไม่ได้
อ๋อ
เออได้แล้วเนี่ย
ไปตั้งค่าตรงไหนอะพี่
ลืมไปแล้ว เอาเต็ม
อ้าว โอ้ยถ้าคนเยอะอย่างนี้
อืมไม่ทัน ไม่ทันกับผม
กลัวแต้มไม่ถึงโปรมันใช้แต้มเยอะ สามเลยเหรอ
โปรใช้แต้มเยอะเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะพี่
ปกติมัน 1,000
สวัสดีค่ะภูมิภูมิ สวัสดีครับน้องภูมิหลานภูมิ ภูมิเมื่อวานไปกินอะไรมาครับ เห็นแม่ลงสตอรี่ เฮ้ยน้ำกูต้าของอันนี้อร่อย ทุกทีไม่ค่อยกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยเลยอะน้ำกูต้าของกังนำอะ
ฟังนะ
อืม
พี่ดีเหรอ
อือฮึ เมื่อวานไปฉีดกูต้ามาไง แล้วก็ไอเลเซอร์อะ
อ๋อ
แล้วทีนี้มันก็เหมือนฉีดแล้วก็ได้กินได้ไอ้นี่กินด้วยอะ อร่อย ถือว่าเรานั่งนั่ง stream ไปแล้วก็กินไป จะได้ไม่กินแค่น้ำเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวพี่เราไปละไปดันเลยละกันพี่เก็บของในนี้กันเดี๋ยวพี่เอาสลาม55ไปให้นะ
โอเค
หรือว่าจะไปหาสีชมพูดูก่อน
ไปหากันก็ได้ค่ะ
ต้องใช้สีชมพูเท่านั้น
เออพี่ก็ยัง
อ่ามันไม่เข้ากับชุดเลยเนาะ
ฟ้าเท่านั้น
ไม่ของพี่นะมันเข้ากับชุดพี่เลยนะแต่ถ้าพี่ใช้พี่ใช้ไม่ได้อะ
อืม พี่ก็ใช้อันนั้นได้ดีเลยไดโนเสาร์อะ ไดโนเสาร์
เฮ้ยข้างหลังพี่เป็นไดโนเสาร์พี่ต้องเอาหมาไป ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเล่นปืนพี่ต้อม
ใช่ใช่ต้องใช้หมัด
อืม พอดีเลยมาเก็บของพอดี น้าหนิงอุ้ยน้าหนิงลืมให้มันพิมพ์พูด พี่เผาแป๊บนึงนะ ลืมเปิดลืมเปิดให้มันพูดสิริน่ะ สวัสดีค่ะพี่เผา กินข้าวอะไรอ่ะไปกินอะไรกันน่ะ เอาแล้วทำไมมันไม่ยอมเล่น
ยังไงแต้มไม่ถึงจริงด้วย1,000มีคนน้อยหนูไม่จุ๊บอะ
อ๋อมันถึงมัน